สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับ ผมแอลมอนครับ
สวัสดีครับผมโปรเกรสครับ
สวัสดีครับผมกิตครับผม
สวัสดีครับผมภพครับ
สวัสดีครับ NJ ครับ
สวัสดีครับผมโตโต้ครับ
สวัสดีครับผมโฟล์คครับ
งานวันนี้หน่อยเป็นอีกหนึ่งวันพิเศษเนาะที่ได้มาเจอกับแฟน
ใช่ครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าคนมาค่อนข้างที่จะ
เยอะ
เยอะ ก็ตื่นเต้นไหมม่อน
ตื่นเต้น
ขาสั่นเลยตอนนี้เนี่ย
เกินความรู้สึกแต่ละคนเลย
ก็ดีใจครับที่เราก็อันนี้ถือว่าต้นปีไหมอะ
ต้นปีต้นปี
โอเค ก็ถือว่าดีใจที่เปิดต้นปีมาเราได้เจอพี่ๆแฟนๆเยอะขนาดนี้
ก็เรียกได้ว่ามีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าที่แบบว่ามาเจอกันวันนี้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าใครที่เพิ่งมาใหม่ก็ฝากตัวพวกเราด้วยนะครับ ถือว่าเริ่มต้นต้นปีไปด้วยกันอย่างดีแล้วกันครับผมใช่ประมาณนี้
ความรู้สึกของเราทุกคนเนาะ
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ามันก็เป็นอีกงานหนึงที่คนเยอะมากครับ ก็ได้เจอได้อยู่กับพวกเราทั้งหมดนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่ๆแฟนคลับ
ครับก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ซีรีส์จบไปตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าวันนี้พี่ๆทุกคนก็มาอย่างเยอะมากผมขอบคุณจริงนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับเพราะวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ทางพวกเราก็อยากจะแบบจัดให้เป็นของขวัญเล็กน้อยสำหรับแฟนคลับในปีนี้ครับก็ต้องตื่นเต้นแล้วก็ดีใจทุกคนที่มาด้วย
ก็ด้วยเป็นงานแฟน Thanksgiving ครับก็รู้สึกขอบคุณทุกคนสำหรับสิ่งที่ผ่านมาครับแล้วก็ขอฝากติดตามศิลปินทั้ง 21 คนแล้วก็ไทยเจอกันครับ
งานวันนี้มีความพิเศษอะไรมาให้กับแฟนๆ
วันนี้ความพิเศษก็ยังไงก็อาจจะมีแบบร้องเพลงนิดหน่อย
เรียกว่ามีโชว์ด้วยครับ
มีโชว์มีโชว์
พวกเราทุกคนเตรียมโชว์มาแบบ
โชว์เต้นไหมโชว์เต้นไหม
เต้นผมว่าไว้งานสำคัญกว่านี้ดีกว่าครับผม ใช่ใช่ใช่
วันนี้สำคัญ
คือวันนี้สำคัญมากแต่ว่าเต้นคือสำคัญหมายถึงขาผมมันไม่สำคัญตรงเนี้ย
ด้วยความที่วันนี้เราจะเป็นแบบขอบคุณแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่าอยากจะส่งความขอบคุณยังไงบ้าง
คำขอบคุณเหรอ รู้สึกว่ายังไงดีอ่ะอยากขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ต้องแบบต้องพูดเรื่องความทรงจำแรกที่เราได้เจอแฟนคลับเนาะถ้าแบบได้เจอเป็นสองคนแรกน่าจะเป็นผมกับม่อนที่ได้เจอ น่าจะเป็นที่ห้างข้างๆใช่ไม่ถ้าได้เจอ
ถ้าเจอ official ก็
official ก็แบบเป็นงานเหมือนเป็นงานซีรีส์วายนะครับแล้วเราก็แบบได้เจอแฟนคลับเป็นครั้งแรกตอนนั้นก็แบบเงอะงะถ่ายรูปก็มีอยู่แค่2นิ้วกับ กับแบบนิ้วโป้งใช่ <laughs> ก็รู้สึกว่าเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะพอสมควรครับทั้งทีมงานทั้งแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เหยินเลย
แสดงว่าวันนี้ก็คือจะไม่ได้มีสองท่าถ้าเกิดว่าใครถ่าย
หล่อมาก
request นี่คือจะหลายท่าเลย
หลายท่าเลย ก็ใช่
อยากได้ท่าไหนก็ request มา
request มาเลย
ดีกว่า
มันเติบโตยังไงบ้างลูกโตผ่านแล้วซีรีส์ก็จบไปแล้วแต่ว่าแฟนคลับก็ยังอยู่กับเราเรื่อยๆเลย
เติบโตยังไงบ้างก็ โห
แบบการพัฒนาของเราดีกว่า ก็แบบอาจจะมีแบบเรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ แบบมีการพัฒนามากขึ้น เรื่องงานแบบเล่นเชื่อแบบการแสดงอะไรเงี้ยเวลาแบบเราเข้ากองเราก็แบบมีประสบการณ์ในการเข้ากองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เรารู้ว่าเวลาเข้ากองไปต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่
เตรียมตัวยังไง
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบการ entertain แฟนคลับเราเริ่มแบบบางอย่างเราเริ่มจับจุดแฟนคลับได้ไงบางคนเนี่ยบางคนแบบ
เรา
เออเหยินเลยเหยินเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมมันต้องแบบใช้เหยินเหยินไหม
ยังไงยังไงยังไง เราจับจุดแฟนคลับยังไงที่เราจะ
บางทีแบบบางคนเขาแบบ
ใกล้ฉัน
เขินๆเราก็ไปหยอดหยอดใส่เขาหน่อยเขาเขินแบบตายไปเลย
อาจจะใช้คำว่าแบบ แรกๆอ่ะเรายังไม่ชินกับการที่มีพี่ๆแฟน
ใช่ เราไม่เราด้วยความเราอายเราแบบเราไม่รู้ว่าแบบเราทำไปแล้วมันจะผิดหรือเปล่าเราจะทำอะไรดี แต่หลังๆรู้สึกว่าแบบการที่แบบคิดมากเกินไปมันจะกลายเป็นแบบไม่เป็นธรรมชาติก็เลยเป็นตัวเองไปเลยแล้วกันแค่ลดคำหยาบลงนิดนึง
ไม่ก็เรียกได้ว่าพวกเราเป็นมืออาชีพขึ้นนั่นแหละครับ
<laughs> ใช่ใช่
ด้วยความที่พวกเราได้มาทำงานในวงการ แล้วก็
นี่ คนนี้เขามาหล่อไงใช่ไหม
วันนี้ไม่ตลกนะ
ไม่แล้วก็นี่ไงวันนี้ไม่ตลกวันนี้ไม่ตลกแล้วก็เรียกได้ว่าพอพวกเราเจอพี่ๆแฟนคลับเนาะพวกเราก็ แบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกครั้งนั่นแหละครับที่พวกเราเจอเขาอะไรเงี้ยแล้ว พวกเราก็เป็นแค่เด็กธรรมดาที่วันนี้มีทุกคนมาตามอะไรเงี้ยครับก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
อ่า
ใช่ก็เลยแรกๆพวกเราจะมีไม่ชินบ้างแต่ตอนนี้ผมก็พยายามปรับตัวแล้วก็แบบว่าเข้าสู่วงการอะไรอย่างงี้ไปให้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ใช่ตอน อ่า ตอนนี้เราก็แบบชีเสิร์ฟเป็นนะชีเสิร์ฟเป็น
เป็นพี่ดารานะเออตอนนี้เป็นพี่ดารากันแล้วนะ
ท็อปเหยิน
ได้
จะได้เป็นไอดอล
เย็นเลยเย็นเลยเดี๋ยวผมพาไปดัดฟันเอง
โตโต้บีมมาครับวันนี้บอกว่าดีๆนะพี่วันนี้ทำดีๆเราต้องเป็นไอดอลของเด็กๆทุกคน
เป็นไอดอลของเด็ก
แล้วโตโต้อะคะ
วันนี้ความพิเศษของโตโต้ที่จะให้แบบว่าขอบคุณแฟนคลับยังไงดี
ความพิเศษ
ๆความพิเศษนะครับ
แบบมีอะไรพิเศษ
ความพิเศษ
วันนี้เหรอครับก็คงเป็น แต่งหน้าเบอร์สูงๆแล้วกันครับ
เลยนะ
ใช่ครับพิเศษจริงครับโตโต้ขาวก็ป้ายครับตอนเนี้ย
เขาแต่งหน้าแบบ ถ้าพี่ดูหน้าโตโต้คือขาวสุดในนี้ เขาแบบใช้รองพื้นสูงสุดเบอร์สูงสุดเลย
คือไม่ครับไม่ได้แต่เพราะว่าวันนี้โตโต้มาคนแรกแล้วโตโต้แต่งหน้าเสร็จแล้วโตโต้บอกว่าพี่ครับผมครีมอยู่ไหนอะ
เขาเรียกว่ามีออร่าค่ะ
ใช่
น่ารักไหม
ครับผม ดีนะวันนี้ข้างหลังเป็นสีชมพูอะถ้าเป็นสีขาวถ่ายไม่ติดเลยนะ
เอาเพราะว่าอะไร
ครับน่ารักครับ
ฮะ เขาถามว่ารู้สึกยังไงวันนี้
อ๋อ
อ๋อรู้สึกยังไงก็
ไอ้นี่เนียนตลอดเลย
ไม่เนียนครับไม่เนียน ก็แบบว่าอย่างที่ผมบอกไปก็ดีใจมากครับที่แบบว่ามีแฟนคลับมาเยอะขนาดนี้ผมไม่คิดว่าแบบซีรีส์เราจบไปตั้งแต่ปีแล้วแล้วเขาก็ยังแบบยังติดตามมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วเราเตรียมอะไรมาให้แฟนๆคะ
ก็มีเตรียมแสดงโชว์เนาะ
โฟล์คเต้นหมูเด้งให้ดู
อุ๊ยงานนี้ไม่ได้ครับงานนี้เป็นงานที่สุภาพเรียบร้อยสงบเสงี่ยมครับ
โอ้โห สุภาพเรียบร้อย
โต๊ะอย่าเต้นนะวันนี้หมูเด้ง โฟล์คอะ
แต่สำหรับ เติบโตยังไงบ้างนะคะ
อะไรนะครับ
เติบโตยังไงบ้างคะได้
เติบโตยังไงบ้าง แบบที่เราเข้ามาทำงาน
ได้เรียนรู้อะไร
ก็จากสมัยก่อนผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งก็ ออกมาข้างนอกไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าการวางตัวหรือว่าคำพูดคำจามัน ต้องดีขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะว่าแบบ มีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้ว เราไม่สามารถทำตัวแบบว่าปกติแบบว่าในสังคมได้
เราเป็นไอดอลของเด็ก
นี่
เป็นไอดอลของเด็กๆ
บอกแล้ววันนี้โตโต้บิ๊มมา
เติบโตยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ ก็ มีหลายอย่างที่พัฒนามากขึ้นครับ อย่างเช่น ร่างกาย ใช่เพราะเหมือนแบบเราเริ่มมีความสัมพันธ์กับร่างกายมากขึ้น เราเริ่มอยู่ใน วงการนี้ผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะให้แบบเรามีความสัมพันธ์กับร่างกายเป็นอันดี บางคนยังไม่สนิทก็แบบให้ไปดีท็อกกันเยอะ
ทำไมวันนี้พี่กิตมันพูดแบบ
อะไรนะครับ
สำหรับคือสนิทเลยกับร่างกาย
ใช่ก็สนิทกันมากขึ้นครับ ก็หลายคนในค่ายก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น
เมื่อกี้พี่ยังเดินสะดุดบันไดอยู่เลย
ก็ ตลอด1 ปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า ทุกๆคนเริ่มชินกับวงการครับแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น แล้วก็มี ทำให้เรารู้ว่าแบบ เฮ้ยเราควรปฏิบัติตัวยังไงทั้งในเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับการถ่ายทำแสดงครับแล้วก็ในเรื่องของความสามารถทุกคนก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนเพื่อนพี่น้องก็ทุกคนก็มีความสัมพันธ์ที่สนิทกัน
ใช่ เอาจริงแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องความเคยชินอาจจะแบบเวลาเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ชินมากผมรู้สึกว่าผม ขึ้นเวทีทุกครั้งก็ยังแบบเขินอยู่ทุกครั้ง
มีความตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งเวลาแบบเจอคนรู้สึกว่าแบบเราทำอะไรแบบยังไงอ่ะ ก็บอกไม่ผ่านไม่ได้
แต่ก็สนิทกับร่างกายขึ้นเยอะแล้ว
มันก็สนิทกับร่างกายขึ้นแบบเอ้ยโย ผมทักร่างกายตัวเองไง
โอเคโอเค
อ่ะพูดถึงเนาะของเราประกาศแล้วเนาะแฟนมีตเป็นอะไรนะ
สวนสนุกครับผม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
แล้วสนุกไหม
ก็สนุกสิ
เรียกได้ว่า
เรารู้อะไรมาแล้วบ้างที่พอที่จะบอกได้
เราไปถ่าย
พวกเราถ่ายโปสเตอร์กันแล้วครับผม
ใช่
มี spoil มาแล้วแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่พวกเรากำลังซ้อมโชว์แล้วก็ คุยกันเรื่องแบบว่าโชว์อยู่ครับผมใช่ว่าโชว์จะเป็นยังไงหรือว่าจะออกไปทางทิศทางไหนเพราะว่า เรียกว่าไงเหมือนตอนนี้ทางค่ายก็อยากให้ แบบว่า โชว์มัน สัมพันธ์กับนักแสดงด้วยอะไรเงี้ย หมายถึงว่าแบบ
มีเรื่องราว
ใช่มีเรื่องราว
แต่น่าจะไม่สัมพันธ์กับ NJ
ใช่เพราะผมเมื่อกี้โปรเกรสบอกสนิทกับร่างกายผมยังเดินสะดุดบันไดอยู่เลย
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นธีมแบบสวนสนุกเนาะ เราจะต้องแบบเตรียมอะไรยังไงหรือเปล่าเขาบอก ให้เราเตรียมอะไรหรือเปล่า
อ่า
แจกความสุขให้พี่ๆแฟนๆครับ
ถ้าสวนสนุกเราก็ต้องสนุกสิเพราะว่าไงเราก็แบบรู้สึกว่ามันต้องแบบสนุกแน่
ใช่อยู่แล้ว
แสดงว่ามันต้องสนุกสุดเหวี่ยงเพราะว่าในสวนสนุกมันมีเครื่องเล่นที่มัน
เดี๋ยวมีม้าหมุนให้พี่ๆเล่น
ฮะ
มันน่าจะ
แล้วไปเหาะในฮอลอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่
สนุกแบบรถไฟเหาะเลยไหม
ก็ต้อง
อันนั้นน่าจะหัวใจวายครับไม่ใช่เหาะ
จริงๆทุกคนมีส่วนได้ create โชว์ไหมหมายถึงว่าใน part ของ fan meet อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ถ้าสำหรับผมเหมือนจะยังไม่มีนะที่แบบ
ผมว่าถ้าเรื่องโชว์ต่างๆ อาจจะต้องรอดูอีกสักพักครับเพราะผมว่าเพื่อนๆทั้ง 27 คนเนี่ยแต่ละคนมียังไงดีไม่ใช่แค่ตัวหลักผมว่าทั้งเพื่อนๆที่เป็นทุกคนเลยมีความสามารถที่แต่ละอย่าง
แตกต่างกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วแบบผมว่าทุกคน มี potential มากพอที่แบบจะพร้อมโชว์ในศักยภาพต่างๆ ที่แบบแต่ละคนถนัดเลยครับ
งั้นอย่างนี้ดีกว่า เราอยากให้แฟนๆเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนาะสำหรับที่จะแบบมาร่วม fan meet ของเรา
เตรียมมุกมาเล่น
ถ้าเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยอาจจะเป็น เรื่องการ รอกดบัตรวันนี้ครับเพราะอาจจะมีการแย่งชิงเล็กน้อย แต่ถ้ามา ในงานผมว่าอยากให้ทุกคนเป็น feel แบบ enjoy กับทุกคนมากกว่า enjoy กับโชว์ที่พวกเราแบบพยายามเตรียมตัวมาอะไรแบบนี้มากกว่า
ผมอยากให้
ทุกคนลอง create ในมุมที่คุณอยากเห็นใน fan meet อยากจะทำโชว์อะไร
เอาแค่พวกเรา
แค่พวกเราแค่พวกเรา
โชว์อะไรเหรอ
อยากทำในสิ่งที่ไม่เคยทำอะไร
โดดหนังยางไหมโดดหนังยาง
ผมอยากเต้นนะผมอยากเต้น
โตโต้อยากเต้น
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้คำถามเมื่อกี้คือมีอยากให้พี่ๆเตรียมอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือผมอยากให้พี่ๆเตรียมมุกมาเล่นกับพวกผมครับ
เต
เตรียมมุกมาเล่นกับพวกผม
ช่วงนี้น้องเขาอินมุกอยู่
กำลังหัด
ขอสมุกขอสมุกโต้ขอสมุก
ในไลฟ์ไม่มีหรอกคำคม
ไม่เป็นไรเล่นไปแล้วไม่เป็นไรไม่มียังไม่มี
มาเล่นด้วยกันหน่อย
มาเล่นมุกกันนะครับผมอยากเล่นมุก
เออเยี่ยมเลย
อยากให้แฟนๆแต่งตัวยังไง
มีไหมมีธีมแต่งตัวให้มันดูแบบ
แบบเป็นตัวตลกไหม
ถ้าที่แต่งตัวจะเป็นยังไงแบบ สนุกสนุกสีสันสีสันไหม
ถ้าธีมเดี๋ยว
color เหรอ
เดี๋ยวดูในอนาคตดีกว่าเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวคงแจ้ง
ทีมเด็กแว้น
ไม่ผมว่าเดี๋ยวน่าจะเดี๋ยวทางเทียร์น่าจะประกาศครับผมเพราะว่าเหมือนทุกๆงานที่เราพยายามจะให้แฟนคลับมีส่วนร่วมกับการแต่งตัวแบบของพวกเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อย่างเช่นตอน EP สุดท้ายก็แต่งตัวเป็นผู้ปกครองเนาะแล้วพวกเราเหมือนเป็นนักเรียน ใช่ก็แบบ เทียร์พยายามจะให้
ตอนประถมนิเทศ
ทุกคนแบบว่าแต่งตัวสัมพันธ์กับพวกเรา
เปลี่ยนได้ไหมเป็นพวกเธอเป็นผู้ปกครองแล้วเดี๋ยวให้แฟนคลับไปเป็นนักเรียน
อ๋อจะดีเหรอฮะ
ได้ไหมลองสลับ
ไม่ติดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ติดไม่
แล้วเรามีแผนจะไปต่างประเทศอะไรครับ
ไป
ไปต่างประเทศเหรอครับ
อยู่ในช่วงที่กำลังดิวอยู่
ใช่
ก็กำลังจองตั๋วอยู่ครับ อยากไปเที่ยวอยู่
อยากไปเที่ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ fan meet พี่
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่เป็น feel แบบอยากไปเจอแฟนๆต่างประเทศบ้างไหม
สำหรับผมก็ถ้าแบบเป็นไปต่างประเทศก็อยากเจอแฟนคลับ
อยากเจออยากเจอ
ก็อาจจะแบบมีด้วย ไม่รู้ดีต้องพูดยังไงอ่ะอาจจะเงื่อนไขบางอย่างนิดหน่อย
เรียกได้ว่าพวกเราอยากเจอแฟนคลับทุกที่แหละ
ใช่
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 เพราะว่า
จริงๆเวลาแบบมีคนรู้จักเราอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าก็เห็นแบบว่าต่างชาติ
เราก็ดีใจ
tag story เรามาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษไม่ว่าจะอ่านออกบ้างอ่านไม่ออกบ้างอะไรเงี้ยครับใช่แต่พวกเราก็อยากเจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
ไม่เราก็ใช้ translate เอา
เชื่อว่าแบบว่า
แคปรูปแล้วก็
มี inter fan ที่อายุแบบยังน้อยๆยังไม่สามารถบินมาได้อะไรเงี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้โปรเกรสจะฝากถึง inter fan
เราก็อยากไปเจอเขาในประเทศของเขาได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมเขาด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้ไปเรียนมาเนี่ย วัฒนธรรม
ไม่ใช่เรียนแลกเปลี่ยนนะอามอน
แค่แต่ยีนะ
แต่ที่แน่ๆเอาอันใกล้ๆนี้ก่อนก็ได้เนาะ fan meet ของเรา
ได้
ใช่ครับ
เอาเป็นว่ามาเจอกันที่ไทยก่อนดีกว่าครับผม
ใช่ไปวิวัฒนเทศอันนี้ค่อยตกลงกันค่อยว่ากัน
ใช่อยู่
ลองฝากเชิญชวนให้แฟนๆ
ปล่อยเป็นเรื่องของอนาคต
ซื้อบัตร
ครับก็เตรียมกดบัตรนะครับถ้ากดไม่ทันก็ดูดีๆครับถ้าไปซื้อต่อจากใครผมไม่อยากให้แบบว่า พี่ๆเสียใจภายหลังว่าแบบอาจจะมีการโกงกันอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็สู้ๆนะครับกับการกดบัตรแล้วก็มาเจอพวกผมเยอะๆเลยนะครับ
เรื่อง up ราคาบัตรด้วยครับ รบกวนฝากไว้ว่า พยายามอย่า up ดีกว่า เพราะว่า เรียกว่าไงผมอยากให้คนที่
ผมอยากให้ทุกคนมาเจอมากกว่า
อยากเจอจริง ๆ ได้มาเจอพวกเราใช่
ใช่ เพราะว่าบางทีคนบางคนก็แบบอาจจะกดบัตรไม่ทัน
คนบางคน
ไม่แบบหลายๆคนที่แบบกดบัตรไม่ทันเช่นผมเองก็แบบอาจจะกดบัตรคอนเสิร์ตบางคอนเสิร์ตไม่ทันเหมือนกัน
โปรเกรสลองขอร้องไหมขอร้องแต่ว่าอย่าเอาบัตรไป up กันเลยนะ
ใช่ก็อย่าเอาบัตรไป up กันเลยครับผมเข้าใจทุกคนนะผมก็เคยโดน up บัตรราคาคอนเสิร์ตมาแล้วเหมือนกันผมก็เข้าใจแฟนคลับทุกคนนะครับที่แบบโดนแบบ up ราคาบัตร
ใช้ bot ใช้อะไรพวกเนี้ย
ใช่
auto click อะไรเงี้ยครับ
รู้ได้ไงเนี่ย
เพราะเราก็ทำไม่ใช่
งั้นลองให้กิจกับโป๊ปลองแบบมีคาถาในการกดบัตรให้แฟน
เอา คาถากดบัตร
คาถากดบัตรที่จะเป็นคาถา
ก็
คุณโชว์
เชื่อกูบ้าได้
พี่พบมีไหมพี่พบมีไหมขอแบบที่พอสวดตามได้
นะโมพุทโธขอชนะบอล
ไปชนะบอร์ดค่ะ
คนละซีก
ถามคะในของที่ แล้วก็เกิดการว่าเป็นแรกที่แบบว่าจะ
เห็นที่จอ
ตอนนี้ถึงไหนนะคะ
อ๋อของเทมิวสิกใช่ไหมครับ ยังไงดี ถ้าเรื่องของเพลงเนี่ยอาจจะเป็นตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาในการแบบตกลงคุยเรื่องแนวทางต่างๆก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้ไม่ใช่มีแผนแค่ผมนะอาจจะเป็นเพิ่มมามีโชคแล้วก็น้องโตโต้ครับใช่หรืออาจจะมีคนอื่นใช่ครับผม
แต่ว่าของเราของโซโล่เดี่ยว
ใช่ครับเพราะตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือนกำลังวางแผนอยู่ว่าแบบอาจจะไป ทำเพลงแนวทางไหนมากกว่าครับ แต่อาจจะแบบยังไม่ได้มี การยังไงดีดำเนินการไปเยอะขนาดนั้นเรื่องเพลงใช่ครับ แต่อาจจะมี ดนตรีต่างๆที่ยังไงดีผมว่ารอในงานดีกว่าเดี๋ยวมี spoil
อ๋อแสดงว่าจะมี spoil ใน
ใช่ครับ
วันนี้
งานนี้เลยครับ
แล้วก็มีโตโต้นะ part เพลง
โตโต้ part เพลง
ครับผม
โตโต้กับ spoil ตรงนี้ไหม
spoil ได้ไหมอ่ะ
ก็ spoil
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยดีกว่านิดหน่อย
เดี๋ยวไปถาม
เฮ้ย
spoil ในงาน spoil ในงาน
นิดเดียวนิดเดียว
เอางี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมีแถลงเปิดตัวในเรื่องของ Tia Music อีกรอบหนึ่ง ใช่
เราโตโต้จะ spoil ไหมเรื่องเพลงโตโต้
วันนี้จะมี
ก็ต้องบอกเดี๋ยวไปถามก่อน
spoil ในงานแล้วกันครับ spoil
เหมือนกันเหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกัน
ในงานเลยใครรอติดตามได้เลย
ข้างหลังเมมนะ
เออโตโต้ล่าสุดเนาะเห็น ตาต้าเนาะพี่ชาย
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ก็
เก็บความลับนี้มานาน
เก็บมาประมาณตั้งแต่เดือน4นะครับ ตั้งแต่เดือน4ปีที่แล้วครับ ก็มาเกือบปีแล้วครับก็เก็บความลับก็ยากอยู่ครับ
ความลับ
ความลับความลับ
ผมใส่เหล็กดัดฟันอยู่เลย
อ๋อ sorry sorry
แล้วความรักอะ
แล้วเป็นไงบ้างคะพอแบบ
ก็กระแสใน X ค่อนข้างดีครับก็ตกใจอยู่
เป็นไงบ้างพอเราเห็นเขาบน stage แล้วมีได้คุยกับตาต้าไหม
โทรไปหาบ้างครับผมก็ รู้สึกว่าพี่เขา ก็ภูมิใจอะครับ
แล้วเรา
ผมทำไมล่ะครับ
เราแบบภูมิใจยังไง
ภูมิใจ
ผมภูมิใจตัวพี่มากครับผมก็
วันที่แบบว่าพอเห็นแบบว่าคลิปเขาต่างๆเนอะบน stage อย่างเงี้ยเราเป็นยังไงชั่วโมงนั้น moment นั้น
รู้สึกโอ้โห เป็นไงดีใจมากครับก็ มันเปิดตัวมาแบบ ไม่คาดคิดอะครับ
ดีเลยใช่ไหม เราทำท่ายังไงเราทำท่ายังไงพอเห็นปุ๊บเราทำท่ายังไง
ก็ตอนนั้นผมดูพี่ไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็ กระโดดเลยครับแบบ
กระโดดยังไง
ตกใจ
กระโดดยังไงกระโดดยังไง
ไม่ได้กระโดดอย่างนั้นนะพอเห็นพี่แบบ อยู่ตรง stage แล้วก็ เฮ้ยนั่นคือพี่ตัวเองก็
ใช่ใช่เพราะจริงๆผมก็ภูมิใจแทนแบบโตโต้นะแบบเออแบบเฮ้ยพี่แบบโคตรเท่เลยแบบตาต้าอุ้ย ตอนนั้นผมยังจำได้เลยผมแบบยังยืนดูตาต้าไอ้ยยืนดูโตโต้เล่นครับเล่นตรงเนี้ยกับตาต้าอยู่เลย แบบเฮ้ยแบบไปไกลขนาดนี้เลยเหรอแบบภูมิใจแทน
แต่ละคนคะอะไรที่อยากจะทำนอกจากการเป็นนักแสดง
นักแสดง
ตอนนี้ผมอยากถอดเสื้อสูท
ร้อนว่ะ
ร้อนครับร้อน
ผมอยาก ลองเต้นเดิม
โตโต้อยากเต้น
ถ้าภายในอนาคตอะผมอยากจะแบบยังไงอะแบบ อยากจะอาจจะแบบทำแบบ character อื่นบ้างเช่นแบบไม่ใช่แบบเป็นแบบนายเอกอย่างเดียวอาจจะเป็นแบบตัวร้ายอะไรเงี้ย แบบ scene แบบฆ่าคน
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าใจไหม
ผมอยากเป็นมาเฟียครับ
อยากเป็นมาเฟีย
เป็นคนดีพอแล้ว
อยากเป็นนักแข่งรถอะครับ แต่มันต้องมีหมอ
ม่อนอยากเป็นแบบอยากเป็นจริงม่อนอ่ะ
ทั้ง ในหนังก่อนก็ได้ครับ
เอาของจริงด้วย
ของจริงด้วย ชอบครับ
ชอบไปไหนถึงขั้นสะสมไหม
สะสม
หมายถึงว่ามีพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สะสมไหม ก็ชอบหมดนะฮะ มีก็ดีฮะ
ชอบ
เหมือนจะได้เห็นอีกลุคนึงเนาะ
ชอบแค่ไหนไม่รู้รู้แค่ว่าทุกวันนี้ไออัลมอนด์ login YouTube อยู่ใน ที่บริษัทเนาะที่ผมเคยพูดไปอ่ะ ขึ้นมาไม่มีเพลงให้ผมฟังเลย
มีแต่
แลมโบเฟอร์รารี่อะไรก็ไม่รู้
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงครับ
เดี๋ยวผมถ่ายลง story ให้ดู
เวฟร้อยสกู๊ป
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่แต่ที่ม่อนดูนี่ไม่ใช่รถอย่างเดียวนะ
อะไร
ก็แบบอาจจะมีแบบ ไม่พูดเลยกัน
เอ้าอย่าอย่างนี้มันค้างคา
มันก็ไม่รู้เลยให้ทุกคนเดาเองแล้วกัน เราใช้แบบรถแรงอะไรอย่างนี้
แล้วเอ็นเจอ่ะ
แต่ว่า
อันนี้ก็อยากเล่นเป็นผู้ชายอยากเป็นนักแข่งรถ
แต่จริงๆเป็นนักแข่งรถมันอันตรายนะฮะ
อันตราย
ต้องมีหมอ
เฮ้ยฮอปแล้วจังหวะนี้ฮอปแล้วเหยินกันหมดแล้ว คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
พี่เอามันไปเก็บได้ไหมอะ
ต้องสลับที่กันนะ
พูดไปก่อนฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าแปลว่าอะไร
เรื่องหน้าเอ็นเจจะแบบมาในลุคแบบนิ่งๆไหม
ผมว่าดีเลยครับ
มีแต่คนอยากให้ผมเป็นประธานบริษัท
ลองดูไหม
ผมว่าถ้าประธานบริษัท
น่าจะในงานอื่น
น่าจะต้องเป็นแบบเนี่ยครับ อะไรนะ ที่เหมือนเรื่องที่เขาเพิ่งมีไปอ่ะ ที่บอลกับครูวินเล่นนะครับ
อ๋อ
ผมว่าต้องเป็น feel นั้นมากกว่าครับผม
อยากเป็นคุณชาว
แต่จริงๆอะผมอยากเป็น เนี่ย อยากเป็นมาเฟีย
รอฟัง
ผมพูดจริงอยากเป็นมาเฟีย
มาเฟียจังหวัดอะไร
แต่มาเฟียไม่ตลก
เดี๋ยวผมอย่างงี้
อันนี้ติดตลกเป็นไม่ได้
อันนี้ติดตลกติดตลก
ติดตลกอ่ะ
เนี่ยขนาดผมทำอย่างนี้ยังค่ะ
อ่ะโฟอ่ะ
ครับผมอยากเป็นคนปราบมาเฟียอีกรอบนึงครับ
เฮ้ยอันนี้เตรียมกันมาปะเนี่ย
อันนี้คือจะอยู่กัดกัน อันนี้คือจะอยู่กัดกันไปทุกเรื่องเลยใช่ไหม
พี่เขาท
ก็คือจะตามไปทุกเรื่อง
ทำไม
เรื่องไหนมี
ทำไมมันเบียดจัง
เขาจะตามไป
sorry sorry
อ่ะแล้วฝั่งนี้นะคะอ่ะ
ำเอาพี่
คุณพบจะเป็นอะไร
อยากเป็นอะไรอยากเป็นอยากทำอะไร
อาจจะสนใจในเรื่องการ ตัวละครที่อาจจะแหวกแนวแบบไม่ว่าจะเป็นหมอ
อ่า
อะไร ไม่เพราะว่า ตอนแรกๆที่เราแบบแสดงกันเป็นนักเรียนแล้วก็พัฒนาไปเป็นเรื่องของอาชีพต่างๆ
อยากให้โตขึ้นใช่ไหม อยากเป็นหมอ อยากเป็น พยาบาล
เออเป็นพยาบาลไหมเนี่ยเราเนี่ย
อยากเป็นครูไง
ไม่ถึงอะไรครับ
ไม่ทันแล้ว
ไปถึงบทในอนาคตเหรอ
เป็นอนาคต
ไม่รู้เหมือนครับไม่ fix ดีกว่าอยากหรือว่าเขายื่นบทเรามาเล่น
แน่นอนเราเป็นนักแสดงรับบททุกบท
พี่เจนมาบอกว่ามาเลยครับมาเลยครับ
ฝากถึงแฟนๆทุกคนหน่อยเนาะที่เตรียมจะเจอเราได้กันเลยให้ แต่ละคนละกันเริ่มจากที่พวกเรา
ก็ โอเคครับได้
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับ
ไม่ได้สิจะพูดก่อน
แบบว่าขอบคุณแฟนคลับที่มา
ก็สำหรับงาน Thanksgiving นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้รู้สึกว่าได้กำลังใจเยอะมากๆแล้วก็ขอบคุณกับหนึ่งปีที่ผ่านมาครับทั้งในตั้งแต่ก่อนการแสดงตอนที่กำลังเปิดกองกันแล้วก็วันนี้ที่เรามีงานมีทั้งเรื่องของ food support เรื่องของการให้ของขวัญหรือมาให้กำลังใจแค่นี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่เหมือนมาแวะมาหากันในวันนี้มากกว่าเพราะ ก็ดีใจครับที่แบบทุกคนหลาย ๆ คนแบบพยายามมาติดมาหาเราซึ่งบางคนวันนี้อาจจะติดงานอะไรอย่างนี้ก็แบบยังลามาแต่เช้าแบบต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบยังมีโอกาสแบบมาหาแต่เช้าแล้วก็มานั่งรอถึงตอนเย็นตอนแบบกว่าจะเริ่มอะไรอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก
เอาผมเลยเหรอ อ๋อ วันนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่บางคนก็อาจจะโดดเรียนมา โดดงานมา ก็เชื่อผมนะครับ กลับไปทำงานกลับไปเรียนก่อน คือไม่งั้นเราจะโดนด่านะครับ
พูดปุ๊บทุกคนในนี้ลุกหมดเลยเดินออก
ไอ้ก็แบบเป็นห่วงไงบางทีแบบเราแบบลางานมาบางทีแบบมันจะตามงานไม่ทันอะไรอย่างนี้คือผมเกรงใจด้วยเวลาแบบ ด้วยความที่แบบงานมันธรรมดาเนาะก็แบบ ก็แบบถือว่าวันนี้ก็ถือว่าคนเยอะมากๆแล้ว ผมก็ภูมิใจในสิ่งที่แบบ พวกเราทำด้วยกันมา แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ support เรามาตลอดนะครับขอบคุณครับ
ถึงงานจะธรรมดาแต่ว่ารู้ป่าวว่าความไม่ธรรมดาคือการที่มีพี่ๆมารอเยอะขนาดนี้
เอ็นเจร้อง
ลืมเลยคราวเนี้ย <laughs> มันเล่นงี้ผมลืมเลยก็เรียกว่าขอบคุณทุกคนแล้วกันครับผม ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ทั้งที่งานเป็นวันธรรมดาแล้วก็ เป็นงานที่แบบว่าคือมันจำกัดสิทธิ์การเข้าด้วยไม่คิดว่าแบบจะมีคนมายืนรอรอบงานหรือมีคนมายืนรอพวกเราเยอะขนาดนี้ใช่ครับ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันเดี๋ยวาครับ ใช่ มาละมาละ
Thank you to everybody who joined this event. Thank you.
ฮะ
อินเตอร์แฟน
ครับก็ผมเป็นคนไทยทุกคนก็พูดหมดแล้วแล้วโตโต้พูดภาษาอังกฤษ
ขอจบสวยๆ
ขอจบสวย
สวยๆครับก็ มันขอบคุณวันนี้ครับแต่เป็นภาษาจีนนะ
ๆอ่ะ
เชี่ยเชี่ยครับเชี่ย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 เราซื้อ
เฮ้ยเป็นครู
อ๋อเป็นครู
เนี่ยเขาเจ้าชื่อ
เชี่ยเชี่ยครับ
เนาะงั้นแต่เราแบบพูดพร้อมกันละก ว่าแบบว่าขอบคุณครับรักนะครับทุกคนอะไรเงี้ยเป็นการแบบ
โอเคขอบคุณครับรักนะครับทุกคน
โอ้โห
3 2 1
ขอบคุณครับรักนะครับทุกคน
รักนะเว้ย
ตะโกนตะโกน
รักนะเว้ย
รักนะเว้ย
Welcome to Star Society.